สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้คั่วเนื้อ คั่วเนื้อ คั่วเนื้อโคราชพริกแห้ง
พ่อค้าใจยิ่งนะ
ใส่ไปเลยคั่ว
เนื้อจากเมื่อเช้า
เนื้อเหลือจากเมื่อเช้าที่ทำกล้อย เป็นเมนูคั่ว หอม ใส่ลงไป มีเนื้อกระตับ
โคเลโคเล
คั่วเนื้อใส่หน่อไม้ดอง อยู่ในครัว
บอกครัวคือจ้าบใช่ปะ
ไก่เหลือ อร่อยแล้วทีนี้ เผ็ดจัดจ้านในย่านโคราช
ใส่เกลือปรุง
ดอง
หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดอง
ดองนานมาก
ดอง 300 ปี มันจะเข้าเนื้อ ใส่เข้าไป หมดชุดเท่านั้น เฮ้ย หน่อไม้กับเนื้อมันเยอะไม่เท่ากันหรอก ปลา
อ่ะ
ปรุง
ปรุงเครื่อง
น้ำปลา
ใส่หลาย เค็มหลาย ต่อไป
ผงนัว
ผงนัวฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว
รสอร่อย รสอร่อยหน่อยๆ นะ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบนะครับ หวานเจี๊ยบ ก็ไปคือน้ำมันหอยตราอะไรไม่รู้ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ เป็นไงบ้าง
แล้วแต่คน
ที่นี่ก็ของดีฝาสีเขียว ที่ใบกะเพราปลูกเองเนี่ย เด็ดจากหน้าบ้านหอมแท้ๆพี่น้อง
อ่ะ
ใส่ใบกะเพรา
หอมหอม
หอมเลย รอ คลุกเข้ากัน